ถ้าคิดจะสร้างรายได้กับ Facebook หรือแพลตฟอร์มไหน ๆ นะ ก็ต้องขยันโพสต์ทุกวันนะ ขี้เกียจไม่ได้เลย <laughs> คือถ้าขี้เกียจปุ๊บเนี่ย ก็จะแบบถูกปิดกั้นการมองเห็นเลยนะ การเข้าถึงจะน้อยเลย อย่างเรานี่ก็คือ เรานี่คือบางช่วงนี่เราขี้เกียจโพสต์นะ หลังจากนั้นก็ <laughs> คือพอเรามีคลิปปังปุ๊บอะเราก็ขี้เกียจโพสต์เลย หลังจากนั้นก็การเข้าถึงก็ลดลงเลย ช่องประสิทธิภาพก็เป็นสีแดง เมื่อช่องประสิทธิภาพเป็นสีแดง สีแดงปุ๊บเนี่ย โหการเข้าถึงนี่ลดลงเลย คือทุกอย่างลดลงแบบโอ้โหผู้ติดตามเราจากวันละหลายพัน ตอนนี้เหลือวันละหลักสิบอะ <laughs> เราก็เลยต้องรีบกลับมาเร่งทำคลิปให้มันปังใหม่อะ ถึงแม้จะมีคลิปปังก็ต้องขยันทำนะ เปรียบเหมือนเราเป็นพนักงานบริษัทอะไรเงี้ย เขาก็เจ้านายอะ เจ้าของบริษัทเขาก็อยากจะให้เราขยันทำงานตลอดเนาะ ไม่ใช่ว่าทำๆหยุดๆอะไรเงี้ย เราก็ต้องขยัน คือเขาก็คงอยากให้เราทำทุกวัน เหมือนเป็นพนักงานบริษัท <laughs> ก็ต้องทำทุกวันเนาะ ถึงแม้ว่าบางทีอะจะคิดคอนเทนต์ไม่ออกหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบพยายามหาคลิปมาลงให้ได้อะ ลงทุกวันลง คือหยุดไม่ได้เลยอะเราว่านะ ให้คิดว่าตัวเองอะเป็นพนักงานบริษัทเนาะ แล้วก็ต้องพยายามทำคลิปส่งเขาเสมอๆ เขาถึงจะแบบเปิดค่าการมองเห็นแล้วก็นำส่งคลิปให้ดีขึ้นนะ ก็เราก็ตอนนี้กำลังแบบ กำลังไอ้นี่อยู่อะกำลังรู้สึกว่า พยายามที่จะให้มันเพจมันกลับมาเหมือนเดิมอะจากที่แบบว่าผู้ติดตามตามวันละหลายพันอะไรเงี้ย แล้วก็มีคลิปปังอะ พอเราขี้เกียจปุ๊บเนี่ย เราสังเกตดูอะประสิทธิภาพ เมื่อใดที่ประสิทธิอ่าเมื่อไรเมื่อใดที่เราไม่ค่อยลงคลิปขี้เกียจอะคือเราเหมือนกับว่าเราเปรียบตัวเองเหมือนเป็นกระต่ายเนาะกระต่ายกับเต่าอย่างเงี้ยเราก็เปรียบว่า <laughs> เราเหมือนเราช่วงที่เราแบบพอมีคลิปปังแล้วมันก็เหมือนกับว่า มันก็หลงระเริงอะ มันลืมตัวมันก็แบบคือมันก็เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกมีคลิปปังแล้วก็ให้คลิปปังทำงานหาเงินให้ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องโพสต์หรอกขี้เกียจแล้วพักหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถึงเวลาแล้วโอ้โฮพอคลิปตัวนั้นมันหยุดการยอดวิวมันเริ่มชะลอลงอะเราก็ต้องแบบว่ามาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมาเร่งใหม่อีกอะซึ่งมันก็เหนื่อยกว่าเดิมอะแทนที่เราจะขยันลงเรื่อยๆๆอย่างเพจคนอื่นที่เขาปังๆอะเนาะที่เขาแบบเขาก็ลงเรื่อยๆนะถึงเขาจะมีคลิปปังเขาก็ลงวันละ20 10-20กว่าคลิปเลยนะแล้วก็ AI ก็แบบนำส่งอะไรเงี้ยเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องหมั่นลงอะนะจะไอ้นี่ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็แบบ <tsk> เหมือน ต้องพยายามเร่งตัวเองอีกอะ กลับมาเหนื่อยอีกอะ คือพยายามแบบ เราก็ส่ง เราก็โพสต์คลิปไปแล้ว คือโพสต์คลิปไปปุ๊บเสร็จ เราก็พยายามที่จะแบบให้มันมีคลิปปังให้ได้อะ เพื่อเพจเราจะกลับมาเนาะ มันก็เหนื่อยกว่าเดิมอะ มันไม่เท่ากับที่ว่าเราคือ เพจเรากำลังดีๆอยู่ แล้วเราก็โพสต์ลงไปอะไรมันก็ดีอะเนาะ เขาก็ AI ก็นำส่งอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือแบบ โอ้โฮ <tsk> มันหนักเหนื่อยหนักกว่าเดิมอะ เพราะฉะนั้นก็คือถึงแม้จะมีคลิปปังก็ขี้เกียจไม่ได้เลย ต้องขยันโพสต์เลยนะเนี่ย เพราะว่าเราอะตอนแรกอะทำไมเราถึงรู้ เพราะว่า คือตอนแรกที่คลิปเราอะมันไหลๆอยู่ดีๆใช่ไหม มันก็แบบ <tsk> คลิปเรามีคลิปปังอะ แล้ว ผู้ติดตามมาวันหนึ่งวันละหลายพันเลยเนาะ แป๊บเดียวก็จะถึง 600,000 แล้วเนาะ 590,000 จะถึง 600,000 แล้วปรากฏว่ามันมาอยู่ที่ 590,000 นานมากเลยนะ 592,000 ผู้ติดตามอะ นานมากเลย ไม่ขยับเลย อ้าว อยู่ๆ เรากะว่าเดี๋ยววันนี้หรือวันไม่กี่วันเนี่ยจะถึง 600,000 ละ 600,000 ผู้ติดตามแล้ว ปรากฏว่าเฮ้ยทำไมยังไม่ถึงสักทีอะ พอเราเข้าไปดูแล้วเราก็จดไว้นะ เฮ้ยมันก็ลดลงอะ เพราะของเราอะมันจะมีผู้เลิกติดตามด้วยนะ เดือนหนึ่งหลายพันคนเลย แต่พอดีเรามีคนมาติดตามที่มันเยอะกว่ายกเลิกไง มันก็เลยทำให้ขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วเราก็เอ๊ะทำไมมันยังไม่ขึ้นสักทีอะ ปรากฏว่ามันเป็นช่วงที่เราอะ พอเรามาดูแล้วปรากฏว่า ช่องประสิทธิภาพเราเป็นสีแดง คือหลายครั้งและทุกครั้งเลย มันจะเป็นอย่างเงี้ยของช่องประสิทธิภาพเราอะ มันจะสลับกันเลย มันจะสลับกันระหว่างเขียวกับแดง ช่วงไหนที่เขียวเราสังเกตแล้ว ช่วงนั้นน่ะ การเข้าถึงจะดีมากเลย ทุกอย่างมันจะวิ่งดีหมด วิ่งดีหมดเลยอะ แต่พอเราขี้เกียจปุ๊บ ช่องประสิทธิภาพเราแดงเลย พอลงมาแดงปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันชะลอลงเลย ผู้ติดตามนี่ขึ้นวันละแบบหลักสิบ <laughs> ไม่กี่สิบคนเองอะ เราก็ แล้วก็ ตอนนี้เราก็ต้องพยายาม ทางแก้ก็คือต้องพยายามทำคลิปให้ปังนะ แล้วก็2ก็คือรอให้ไอ้ตรง แดงเนี่ยมันกลับมาเขียว เพราะสักพักนึงน่ะแดงพอแดงมันถึงสุดแล้วเนาะมันก็จะเริ่มลดความแดงลงอะเปอร์เซ็นต์ที่มันแดงลงแล้วมันก็จะเริ่มมาเขียวพอเริ่มกลับมาเขียวปุ๊บเนี่ยทีนี้ทุกอย่างมันก็การเข้าถึงอะไรก็กลับมาดีขึ้นทุกอย่างมันก็กลับมาดีขึ้น แต่ถ้าจะให้ มันเขียวเร็วอะก็คือต้องหมั่นขยันลงคลิปแล้วก็ต้องทำคลิปให้มันปังให้ได้การเข้าถึงถึงจะกลับมาดี ตรงเนี้ยเขาถึงว่าวันหนึ่งอะควรจะโพสต์หลายๆคลิปเพื่อรักษาการเข้าถึงไว้ เพราะถ้าไม่โพสต์เนี่ยไอ้ช่องประสิทธิภาพเนี่ยเราว่าสำคัญมากเลย สำคัญถ้าแดงปุ๊บเนี่ยโอ้โฮทันทีเลยเราเป็นทั้ง2เพจเลย คือเราเหมือนกับว่าเรานิ่งนอนใจไงพอเรามีคลิปปังปุ๊บผู้ติดตามวันละหลายพันปุ๊บเรานิ่งนอนใจเออนอนพักผ่อนบ้างเหอะอะไรเงี้ยให้คลิปปังมันทำงานปรากฏ <laughs> พอมันเริ่มชะลอลงอะชะลอความปังลงอะทีนี้ประสิทธิภาพอะไรทุกอย่างลดลงเลย คือถึงแม้จะก็เลยคิดว่าถึงแม้จะมีคลิปปังก็ยังต้องโพสต์คลิปอยู่เพื่อเสริมไปเรื่อยๆหยุดไม่ได้เลยต้องโพสต์วันหนึ่งวันละเยอะๆเลยแล้วก็คอนเทนต์ก็ต้องโดนด้วยโดนใจด้วย มันถึงจะไอ้ช่องตรงนี้ต้องรักษาให้ดีอยู่เสมอแบบให้ ถ้าแดงก็คือให้มันกลับมาเขียวให้เร็วอะหรือว่าแดงให้น้อยที่สุด ก็เร่งให้กลับมาเขียวเพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำสังเกตอะมันจะทำให้ประสิทธิภาพเราทุกอย่างการเข้าถึงมันจะกลับมาดีขึ้น